รักบีมนะ สุดหัวใจด้วย
อย่าลืมทองสองบาทที่สัญญากันไว้ล่ะ
เมื่อไหร่จะบอกเลิกมันเนี่ยพี่ไม่โอเคนะ
ทอง
ใช่ ของขวัญวันแต่งงานยังไงล่ะบีม
พี่มิวไม่ต้องเอากลับไปหรอกนะเดี๋ยวบีมเก็บให้
ยังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
อีกแป๊บนึงค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ช่วย
ฉันกำลังจะแต่งงานเพราะฉะนั้น เราเลิกกัน
Lovely Family TV
บีม ถึงเราจะอยู่ไกลกันแต่หัวใจของพี่มันอยู่กับบีมตลอดเวลาเลยนะ
จ้าพ่อทหารข้างรัก บีมรอพี่มิวเสมอนะ
ถ้าโลกนี้มีแค่พระจันทร์กับพระอาทิตย์ พี่ขอเป็นแมงวันบินรอบกายบีมนะ
อี มุกอะไรอ่ะพี่มิวเสี่ยวจัง
ก็มุกเสี่ยวของทหารข้างรักไง
เฮ้ยมิว จ่าเรียกฝึกแล้ว
บีมแค่นี้ก่อนนะจ่าเรียกฝึกแล้ว
จ้าไปเถอะบีมก็ว่าจะไปขายเสื้อผ้าแล้วเหมือนกัน
รักบีมนะ สุดหัวใจด้วย
บีมก็รักพี่มิวนะอย่าลืมทองสองบาทที่สัญญากันไว้ล่ะ
จ้าไม่ลืมหรอก
คุยกับใครอะบีม
เออ พี่มิวโทรมา
เมื่อไหร่จะบอกเลิกมันเนี่ยพี่ไม่โอเคนะ
แล้วเมื่อไหร่พี่เดี่ยวจะได้งานล่ะบีมกับแม่ก็รอนานแล้วนะ
ก็เล่นกับทางคุณออมอยู่แต่อีกไม่นานหรอกพี่ว่าต้องมีข่าวดี
อืม จะรอนะ รีบไปขายเสื้อผ้าเหอะสายแล้ว
ไปไป
คุยกับแฟนอยู่เหรอ
อืม คนนี้แหละที่เราจะแต่งงานด้วย
ดีใจด้วยนะเพื่อน เออ เดี๋ยวถ้าฝึกเสร็จแกมาช่วยพ่อฉันทำงานหน่อยดิ พอดีฉันว่าจะไปเปิดร้านอาหารที่เมืองนอก
ขอบใจมากเพื่อน แต่พอดีฉันลงทุนซื้อผ้ามือสองให้บีมก็เลยว่าจะไปช่วยเขาขาย
อืม งั้นไม่เป็นไรเพื่อน
ยังไงก็ต้องขอบใจอีกครั้งนะโซ
อืม ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ครับแม่
งานที่หนูเสนอไปผ่านคัดเลือกแน่นะลูก
ผ่านชัวร์ครับ
แต่นี่มันนานแล้วนะลูก เงินเก็บของยายบีมก็ใกล้จะหมดแล้วนะลูก
ล่าสุดผมได้คุยกับคุณออมแล้วข่าวเป็นบวกครับคุณแม่
ฮะจริงเหรอลูก
จริงครับ แถมงานแต่งงานของเราท่านก็จะมาด้วย
หรอพี่เดียวท่านรับปากเหรอ
ไม่ได้รับปากแต่พี่เชื่อว่าท่านมาแน่นอน
บีม คิดถึงพี่ไหม
เออ คิดถึงคิดถึง
มาให้พี่ชื่นใจหน่อย
เออเดี๋ยวพี่มิว
มิว
เอ้าแม่ สวัสดีครับ
เออหวัดดีทำไมมาไม่บอกล่วงหน้า
พอดีผมใช้วันหยุดพักร้อนพิเศษเพื่อมาหาบีมสักคืนสองคืน
ไม่ได้ ไม่ได้นะพี่มิว
อ้าวทำไมล่ะ ห้องนั้นพี่เป็นคนจ่ายค่าเช่านะ
ก็ก็ก็ แม่ต้องไปนอนด้วยนะสิใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ มิวไปนอนที่อื่นเถอะ
เออ ก็ได้ครับ ทองสองบาทที่พี่สัญญาไว้พี่ซื้อให้แล้วนะ
คุณแม่
มิวมิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เออพอดีแม่ลืมไปวันนี้แม่ต้องไปนอนบ้านเพื่อนมิวไปนอนที่ห้องกับบีมก็ได้ลูก
อ๋อครับแม่
พี่มิวไปรอที่ห้องก่อนนะเดี๋ยวบีมขายเสื้อเสร็จเดี๋ยวบีมตามไป
ได้ได้ รักบีมที่สุดในโลกเลยนะ
บีมก็รักพี่มิวนะ
บีมแล้วพี่จะไปนอนไหนล่ะ
โอ้ยนอนไหนก็นอนเถอะวันสองวันเองลูก
ก็ได้ครับ
พี่มิว
บีม
อุ๊ย อะไรอ่ะพี่มิว ทอง
ใช่ของขวัญวันแต่งงานยังไงล่ะบีม
พี่มิวไม่ต้องเอากลับไปหรอกนะเดี๋ยวบีมเก็บให้ พี่มิวพรุ่งนี้แม่ต้องกลับมานอนนี่พี่มิวไปนอนที่อื่นได้ไหมนะพี่มิวนะ
อืม เดี๋ยวตอนเช้าพี่กลับผมก็ได้แม่จะได้มานอนนี่
ขอบคุณนะพี่มิวบีมรักพี่มิวสุดหัวใจเลยนะ
แกเป็นอะไรของแกเดียว
ลูกสาวแม่อยู่กับคนอื่นจะไม่ให้ผมเจ็บได้ยังไงล่ะครับ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
บีม
พี่เดียว
ยังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
อีกแป๊บนึงค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ช่วย
เออลืมของสำคัญ
บีมเสร็จแล้วไปแล้วลูก
ค่ะค่ะ
บีมพี่มาแล้ว บีม ไม่มีเสื้อผ้าสักตัว
พี่มิว ฉันกำลังจะแต่งงานเพราะฉะนั้น เราเลิกกัน
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย
บีม
และไม่มีใคร
ไหนว่าจะรอพี่ไง
ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาว เหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน
อันนี้ดีไหม
ถึงแดดลมร้อน
อืมก็ดีนะ
อันนี้ลูกผู้หญิงนะ
ขอเพียงเธอรักกัน
รอเล่น
นานเท่าไรก็รอ
บีม ทำไมทำกับพี่แบบนี้ รักบีมนะ สุดหัวใจด้วย
บีมก็รักพี่มิวนะ อย่าลืมทองสองบาทที่สัญญากันไว้ล่ะ
ขอให้มีความสุขสมหวังรักลูกสาวแม่ให้มากๆนะลูก
ขอบคุณครับคุณแม่
ส่วนหนูลูกสาวสุดสวยของแม่ ขอให้เป็นคนดีเหมือนอย่างที่ครอบครัวเราเป็นนะลูก
เชิญค่ะคุณพ่อ ค่ะแม่ แม่ท่านมา
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ท่านและคุณออมสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานแต่งของลูกสาวดิฉัน
ด้วยความยินดีครับ
เออท่านคะไหนๆก็ไหนๆแล้วดิฉันขอถามสักนิดได้ไหมคะ งานที่ลูกเขยของดิฉันเสนอไปไม่ทราบว่าอีกนานไหมคะที่ท่านจะอนุมัติ
เดี๋ยวเรื่องนั้นรอให้ ซี อี โอ คนใหม่ประจำสาขานั้นมาตัดสินใจอีกทีดีกว่าครับ
อ๋อค่ะ
แม่ครับ รดน้ำสังดีกว่าครับคุณแม่
ท่านคะคุณออมเชิญรดน้ำสังค่ะ
ครับ ไปลูกไป
เชิญจ้า
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะบีม
พี่มิว
บีม ชวนมันมาด้วยเหรอ
เปล่านะ พี่มิว แกมาทำไม
พี่ก็จะมาเอาทองสองบาทของพี่คืนนะสิ
ไม่ให้
น้อย ไอ้มิวแกให้ลูกสาวฉันแล้วจะเอาคืนได้ยังไง
ใช่ ผมสัญญาว่าจะซื้อให้บีม แต่เป็นของขวัญวันแต่งงาน
ก็ใช่ไง นี่ไง ก็ลูกสาวฉันแต่งงานแล้วไงแต่กับคนอื่นนะแต่ไม่ใช่แก
ที่รัก เนี่ยเหรอ แฟนเก่าคุณที่คุณเล่าให้ฟัง
เรียกที่รัก นั่นก็ต้องแสดงว่า
บีม บีม
ใช่ ผู้หญิงอสรพิษคนนี้แหละ ที่เขาเล่าให้ฟัง
นี่ นี่แกอย่าบอกนะว่าแกเป็น
ซี อี โอ คนใหม่ ประจำสาขาที่ลูกเขยคุณเสนองานยังไงล่ะ
คุยกับแฟนอยู่เหรอ
อืม คนนี้แหละที่เราจะแต่งงานด้วย
ดีใจด้วยนะเพื่อน เออ เดี๋ยวถ้าฝึกเสร็จแกมาช่วยพ่อฉันทำงานหน่อยดิ พอดีฉันว่าจะไปเปิดร้านอาหารที่เมืองนอก
ขอบใจมากเพื่อน แต่พอดีฉันลงทุนซื้อผ้ามือสองให้บีม ก็เลยว่าจะไปช่วยเขาขาย
อืม งั้นไม่เป็นไรเพื่อน
ยังไงก็ต้องขอบใจอีกครั้งนะโซ
อืม ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
นี่ ที่แท้ รู้จักกันเหรอเนี่ย
ท่านคะ และแบบนี้งานที่ลูกเขยดิฉันเสนอล่ะคะ
ขอโทษนะคะ เราคงไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วล่ะค่ะ คุณพ่อคะ เรากลับกันเถอะค่ะ
จ้าลูก
คุณแม่ ไม่นะคะท่าน คุณแม่คุณแม่ โอ๊ยฉันละเป็นลมแล้วจะเอาที่ไหนกินล่ะเนี่ย ไม่น่าเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย